อันนี้ก็อยู่กับเกม RV นะ อยู่กับแรงร้อยก็ดาวเนี่ย
หนทางกลับ ไม่มีคำว่า
อยู่กับแรงร้อยก็ดาว อยู่แรงซิมเบอร์ ต้นไม้หรือตัวแพ้ทางได้ไง เป็นยูเอวะ ตบไปก่อนแต่ตบไม่โดนไงโอ้ยูเอมันแรงอ่ะ ตีปูได้เนี่ย
คำตอบของข้อสงสัยทั้งปวง ล้วนอยู่เบื้องหน้าเจ้าทั้งสิ้น
แอบ เดี๋ยวมันตบเอ้ยเดี๋ยวมันยิง
skill หนึ่งยังไม่พร้อม ได้เลย
เราได้เพื่อน เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะ
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
เย็ด
รวมตัว ฝากดูแลป้อมด้วย
ผลิดอกแล้ว
ฝากดูแลป้อมด้วย
โอ้ย
Blood.
เป็นไปตามวัฏจักรธรรมชาติ
ไม่อยากจะเชื่อ
An enemy has been defeated.
เอาแครี่กัน
ยกวิ่งยาวแล้ว
มาเร็วจกจกจก
ไม่
ค่อยๆเรียนรู้ไป
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไม่ว่าจะก้าวเล็กหรือก้าวใหญ่
ศัตรูเลนมังกรหายไปแล้ว
ฟาดกูโดนนะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย ระวังพุ่มไม้ด้วย
An enemy has been defeated.
สวย
เฮ้ยนาคอสมาจ็อกเกอร์
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เฮ้ย
An enemy has been defeated.
เฮ้ยของจริงจัด นาคอสหน่อยบัตเตอร์ไฟ เฮ้ยเหี้ยแล้วน่ะ เดี๋ยวไปเลยยังไงมันก็ช็อกหนีแล้ว
คำตอบของข้อสงสัยทั้งปวง ล้วนอยู่เบื้องหน้าเจ้าทั้งสิ้น
ศัตรูเลนมังกรหายไปแล้ว
นี่ขอเลือดกัน
ได้เลย
โอ้ย
อะไรทีรี่
ระวังพุ่มไม้ด้วย
หนทางการเติบโต ไม่มีคำว่าง่าย
ระวังพุ่มไม้ด้วย ได้เลย
จำไว้เป็นบทลง
ตีใส่เลยตีใส่เลยจบ
Enemy has been defeated.
รอดโดดดิ
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ตายนี่
You have defeated an enemy.
เฮ้ย
Ultimate.
ไม่ตายโจ้ยังไม่ตาย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เอากลาง
ค่อยๆเรียนรู้ไป ไม่ว่าจะก้าวเล็กหรือก้าวใหญ่
มาแล้วไง ปิดปิดนี่ดิ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
มาตายเนี่ย
ข้า ตามมันเลย
An ally has been defeated.
หนทางการเติบโต
ไหนกันไหนกัน
ไม่มีคำว่าง่าย
วุดหมดแล้ววุดหมดแล้ว
จำไว้เป็นบทเรียน
โดน
An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย
โอ้โหเชี่ยโดนกูโดนอะไรปาดวะ
You have been
ไม่เหลือเฮียอะไรแล้วเอาไม่เหลือเฮียแล้ว
โดนมาลอด เอาเลยบัตรไฟเก็บหมด
Double kill.
สวย
ไม่มีคำว่าง่าย
จ็อกเกอร์โดนนั่นน่ะ
โจมตี ระวังพุ่มไม้ด้วย ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อุ้ย ของจริงว่ะ
Onslaught.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เฮ้ย
ผลิดอกแล้วร่วงโรย
เฮ้ยยูเอโดนนะอย่างเงี้ย
เป็นไปตามวัฏจักรธรรมชาติ
โอ้ยจ็อกเกอร์โหดจังวะ เอาโดนกูตบไง เอาไม่รอดหรอก เฮ้ยรอดเฉย
เหมือนฤดูใบไม้ผลิเลย
โหดเกิน
ไม่งั้นติ
HP เหลือน้อยแล้ว
An ally has been defeated.
กลับบ้าน ก่อน
Your tower has been destroyed.
มาดักรอตั้งนานไม่มาสักที
มาเห็นเลือดน้อยแน่ ยังไงก็เข้า
ค่อยๆเรียนรู้ไป ไม่ว่าจะก้าวเล็กหรือ
เหวนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
Dragon and Slayer.
Super creep ถูก
นิดเดียว
ออกไปแล้ว
นิดเดียว
ล้ำเส้นเกินไป
You have defeated an enemy.
แรกคุ้มแล้ว วิริยา
You have been defeated.
หนักเงาตายเนี่ย
ผลิดอกแล้ว
เอาไม่เอาเมดอ่ะ
โอ้ยเป็นไป
An enemy has been defeated.
เจ้าล้ำเส้นเกินไปแล้ว
Legendary.
ไม่ได้ว่ะ
Down.
ตายนี่เว้ย โอ้
An ally has been defeated.
อยู่ไหน
You have defeated an enemy.
เฮ้ย เว้ยหนีไป โดนอีกแล้วกูโดนอีกแล้วโดนอีกแค่นี้อีกแล้ว
Enemy ultimate.
เอ๊ะได้
เล็กหรือก้าวใหญ่
นี่พอกลางเกมมันเหี้ย
ตบหมดอะ แม่งล้างหมดเลยไง
Have been defeated.
ไปตามวัฏจักรธรรมชาติ
An ally has been defeated.
ล้ำ เส้นเกินไปแล้ว
Enemy ultimate. Your tower has been destroyed. You have defeated an enemy. Your tower has been destroyed.
ถอยก่อน ป้อมในของเราถูกโจมตี
เรียนรู้ไป
Dark Slayer has been defeated.
ไม่ว่าจะก้าวเล็กหรือก้าวใหญ่
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
An Enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Enemy onslaught.
อ้าว เหี้ย
หนทางการเติบโต
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ไม่มีคำว่าง่าย
Enemy bloodbath. An enemy has been defeated.
ค่อยๆเรียนรู้ไป ไม่ว่าจะก้าวเล็ก หรือ
An ally
ป้อมในของเรา
มันเช็คอยู่แล้วพวกเนี้ย
ถูกโจมตี
ค่อยๆเรียนรู้ไป ไม่ว่าจะก้าวเล็ก
เพื่อนที่
Down.
หรือก้าวใหญ่
You have defeated an enemy.
เฮ้ยตายเหรอ วะ
An ally has been defeated.
เอ้าจบก็กู
Enemy
ได้เวลาขยายกิ่งก้าน
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Shut down. An ally has been defeated. Double kill.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ค่อยๆเรียนรู้ไป
เคลียร์บอลเลย
ไม่ว่าจะก้าวเล็กหรือก้าวใหญ่ เจ้าล้ำเส้นเกินไป ได้เวลาขยายกิ่งก้าน
รวมตัว
ตายนะทีเรีย
You have defeated an enemy.
เออ
Ultimate. Onslaught.
You have defeated an enemy.
ไม่เดี๋ยว
You have defeated.
ตายวะไอ้ดีละตายเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
คำตอบของข้อสงสัยทั้งปวง ล้วนอยู่เบื้องหน้าเจ้าทั้งสิ้น
Shut down.
โอ้ยเดียว
An enemy has been defeated.
เอ๊ะแล้วเขาทำอะไรกูไม่ได้
An enemy has been defeated.
หรอก อ้าว
ของเหี้ย
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
เจอซิกแซก
Your team has destroyed a tower.
อยู่ดี เลย
ไม่คิดว่ายืนอะไรเฮียอะไรหายืนสร้าง
โอ้โห
ของ
You have defeated an enemy.
โอ้โหแล้วตัว damage กู
ดี
โอ้โห
Your team has
อยู่นั่นแหละ จบเกม
Victory!